เอาออกนะคะ in เข้านะคะ อ่ะเดี๋ยวลองเลยพี่โฮ่จัดการ ดึงนะหนึ่งสองสามนี่ค่ะ ไข ไขได้เพื่อเอาไว้ไปตลาดนัดหรืออะไรอย่างนี้ เราไม่อยากให้ใครมานั่งกระบะท้ายของเรานะคะ เราก็ล็อกได้เลยนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องปาล์มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องปาล์มจะพาลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาชมกับรุ่นนี้ค่ะ รุ่น RAPTOR นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ราคาจริงๆจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าดูเป็นสีน้ำเงินหรือสีเทานะคะ ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็เป็นราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะน้องปาล์มก็จะพามาชมชุดแต่งนะคะ ตัว RAPTOR มีชุดแต่งเพิ่มมากมายเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกนะคะที่เราใส่เข้าไปนะคะ ก็คือตัวในส่วนของที่เป็นตัววินนั่นเองนะคะ อ่า นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นตัววินนะคะ ยี่ห้อลันว่านะคะ อ่า นี่ค่ะ ตัวนี้เอาไว้ลากจูงนะคะ ลากจูงได้ถึง สี่จุดห้า ตันเลยทีเดียวนะคะ ลากจูงได้เยอะมากเลย เดี๋ยวน้องปาล์มจะพาไปดูกล่องที่อ่าเก็บสายตัวตัวกล่องนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นสวิตช์นะคะ ที่เอาไว้เปิดปิดนะคะ ตัวลากจูงนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้านะคะ ที่จะกดลากนะคะ ก็แค่กดตัวนี้นะคะ อ่ะ ถ้าสมมติว่า อ่า ลูกค้าจะกดลากนะคะ ก็แค่กดตรงนี้ตัว
อ่า
out นะคะ
เอาก็ออก
out นะคะอ่า out ออกนะคะ
อินก็เข้าเก็บ
in เข้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเลยพี่โฮ่จัดการ ดึงนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ อ่ะ ใช้งานง่ายๆค่ะลูกค้า แค่กดเอานะคะ เขาก็จะสายก็จะออกมาแบบนี้นะคะ สามารถลากจูงได้ถึง สี่จุดห้า ตันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปนะคะ อ่ะ ถ้ากดเข้าไปก็ประมาณนี้
สายยาวเท่าไหร่ สาย
ตัวนี้นะคะสายนะคะก็จะมีขนาดความยาวนะคะอยู่ที่ สิบ เมตรนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะกล่องของเขาก็จะอยู่ด้านในนะคะ วิธีการเก็บก็ง่ายๆเลย ลูกค้าหาอะไรพันก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องปางก็จะหาอะไรพันให้กับคุณลูกค้าอันนี้พอดีมาทดลองก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย วางได้เลยนะคะ ชึบโอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้ง่ายๆค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะสามารถใช้ลากจูงรถก็ได้นะคะ โอเค อ่ะปิดง่ายๆค่ะ ฝากระโปรงผู้หญิงก็สามารถปิดได้นะคะ ตัวเล็กๆอย่างน้องปาล์มก็ปิดอย่างง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะใส่เป็นชุดกันชนด้านหน้านะคะ ของตัว HAMER นะคะ เป็นตัว HAMER นะคะ แล้วก็มีห่วงสีแดงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นกรอบป้ายนะคะ เป็นของ HAMER เหมือนกันนะคะ อ่าตัวกรอบป้ายตัวนี้มาดูได้เลยนะคะ ชุดกันชนด้านหน้า HAMER เขาก็จะมีตัว ตัวที่เอาไว้ติดกับกรอบป้ายมาให้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เปิดเข้าเปิดออกได้นะคะ เวลาที่เราใช้ของวินนะคะ โอเค แล้วก็น้องปาล์มบอกก่อนนิดนึงนะคะ ว่ากันชนนะคะ ตัว RAPTOR นะคะ ตัวนี้นะคะ กันชนด้านหน้าจะไม่ค่อยมียี่ห้อไหนที่สามารถเข้ากับตัว RAPTOR ได้นะคะ นอกจากตัวของ HAMER นะคะ น้องปาล์มก็เลยดูเป็นของตัว HAMER ให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะด้านข้างนิดนึงนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อยาง บี เอฟ เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ลูกค้าใช้แบบเดิมๆเลยเป็นยาง บี เอฟ นะคะ หน้ายางก็จะอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวของตัว RAPTOR นะคะ ก็จะใช้โช้คนะคะของ Fox นั่นเองนะคะ ใช้โช้ค Fox นะคะ ทั้งหมด สี่ ต้นเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดนะคะ สองจุดห้า monotube นะคะ อ่า ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ coil spring นะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะ จะใช้เป็นแบบ one link นะคะ ช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งนั่นเองนะคะ ก็ด้านหลังเป็นแบบ one link คล้ายๆกับตัวของ Everest เลยนะคะ เราจะไม่ได้ใช้แหนบนะคะสำหรับรุ่นของ RAPTOR แต่ว่าตัวของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ขนาดโช้คของเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่านะคะ มีขนาดที่เล็กกว่าขนาดแค่ สองจุดศูนย์ นะคะ monotube แต่ของ RAPTOR ก็คือ สองจุดห้า monotube นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ก็จะใช้เป็นในส่วนของที่เป็นแหนบนะคะ เพิ่มแหนบมาหนึ่ง หนึ่งแผ่นนะคะ เป็นทั้งหมด หก แผ่นจากเดิม ห้า แผ่นนะคะ แต่ว่าตัวของ RAPTOR นะคะ จะใช้เป็นแบบ one link นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะในส่วนของที่เป็นด้านหลังนะคะ ที่เราใส่เพิ่มนั่นก็คือตัว roll bar HAMER นั่นเองหรือ sport bar นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นแบบทรงขายาวนะคะ เป็น roll bar HAMER ทรงขายาว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะคะ อ่า ค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ด้านท้ายค่ะ อ่ะ ด้านท้ายล็อกด้วย ด้านท้ายล็อก เดี๋ยวขอกุญแจนิดนึง
น้องปาล์มไปเปิดก็ได้
แจอยู่ไหน
ไปเปิดฟัง
อ่ะ แป๊บนึงนะพี่เพิ่งปิด มันล็อกอยู่ ค่ะ ก็ต่อมาค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็เราจะใส่เป็นตัวอันนี้ roller lid นะคะ
เลอลี
ใส่ roller lid ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ อ่าแต่ว่าเป็น roller lid แบบ manual นะคะ ไม่ใช่แบบระบบไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ฝาท้ายกระบะมันล็อกอยู่นะคะ แล้วก็แกะกุญแจมาเลย นี่ค่ะ ไข ไขได้เพื่อเอาไว้ไปตลาดนัดหรืออะไรอย่างนี้ เราไม่อยากให้ใครมานั่งกระบะท้ายของเรานะคะ เราก็ล็อกได้เลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ
ถอด
โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว roller lid นะคะ จะเป็นแบบ manual นั่นเองนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ
โอเค ปิดฝาท้าย
แล้วก็ปิด ปิดง่ายๆเลยนะคะ มีเชือกดึง อ่ะ ประมาณนี้นะคะในปั๊มดึงไม่สุดนะคะ ก็จัดประมาณนี้นะคะ อันนี้กระบะเบาด้วยนะคะ มี อ่า easy lift นะคะ ก็ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เก็บเก็บก่อนเดี๋ยวหาย <laughs> ล็อกได้นะคะ นี่ลูกค้าบางท่านจะไม่รู้ไงนะคะ ก็สามารถล็อกได้นะคะ อ่ะ โอเค เก็บใส่ที่เดิมเลยนะคะ นี่ เก็บง่ายๆค่ะ เผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เป็นตัว Ranger ตรงนี้นะคะ อักษร Ranger นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบรมดำนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะเปิดไฟท้ายให้ดูนะคะ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เป็นแบบเป็นแบบโคมสีดำนะคะ เวลาที่เหยียบเบรกนะคะ ตัว C ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ อ่า เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ HAMER เหมือนกันนะคะ เป็นกันชนเหล็กด้านท้ายนะคะของ HAMER นะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับห่วงสีแดงสองข้างนะคะ เราก็มีตัวบอลด้วยนะคะ ตัวนี้เอาไว้ลากจูงนะคะ ลากเรือได้นะคะอ่า แข็งแรงของแท้แน่นอนนะคะ HAMER แท้ค่ะลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวไปด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ ส่วนด้านด้านข้างนะคะ ขอเสริมนิดนึงก็จะมีส่วนของเบ้ามือจับไว้กันรอยด้วยนะคะ แล้วก็มีกันสาดด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว RAPTOR นะคะ ลูกค้าก็หลาย ๆ ท่านก็ชื่นชอบอยู่แล้วในเรื่องของสมรรถนะนะคะ น้องปาไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าสมรรถนะค่อนข้างที่จะเยอะมาก เน้นลุยนะคะ เน้นใช้งานได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ในเรื่องของชุดแต่งนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของแคมเปญก็ทักมาหาน้องปาล์มได้นะคะ เดี๋ยวน้องปาล์มจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ด้านล่างลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้น้องปาล์มก็รีวิวประมาณนี้นะคะสำหรับชุดแต่งของ RAPTOR นะคะ RAPTOR มีชุดแต่งจริงๆ คือไม่ต้องแต่งก็เท่อยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้นะคะ ลูกค้าได้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็เพิ่มแล้วก็จัดให้นะคะ วันนี้น้องปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้น้องปาล์มด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย